สำหรับคลิปนี้นะครับเซลสันก็จะมาอธิบาย ความแตกต่างระหว่าง LKC และ LDA นะครับ LDA ก็คือ Lane Departure Alert นะครับ ในบางรุ่นก็จะมี Street Assist หรือคือระบบช่วยดึงกลับอัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งรถที่ผมขับอยู่เนี้ยเป็น Ativ เอช อี วี Premium นะครับ ก็จะมี Street Assist นะครับ ก็คือนอกจากเตือนออกนอกเลนแล้วก็สามารถดึงช่วยดึงกลับให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ส่วนระบบ LKC นะครับ จะทำงานควบคู่กับระบบ ACC นะครับ ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผม ในหลักการทำงานของมันนะครับ ก็จะใช้กล้อง Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ซึ่งติดอยู่หลังกระจกบานหน้านี้นะครับ กล้องที่อยู่ตรงนี้นะครับ มาจับเส้นถนนนะ มาจับเส้นถนนนะครับผม บางคนอาจจะมองว่าคล้ายกันแต่ว่าไม่คล้ายกันซะทีเดียวนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตัว LKC เนี่ยมันจะช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ แต่จะมีเงื่อนไขนะครับหนึ่งนะครับผมคาดเข็มขัดนิรภัยสองมือต้องจับพวงมาลัยนะครับ อย่างน้อยหนึ่งมือนะครับผมแล้วก็เปิดระบบ ACC นะครับ และที่สำคัญก็คือต้องไม่ปิดระบบ LDA นะครับ ก็จะทำงานให้นะครับผมความรู้สึกในการขับขี่นะครับ เมื่อเปิดระบบ LKC แล้วเนี่ย ถ้าเราจะเขาเรียกขับรถเหมือนเหมือนไม่ให้ออกนอกเลนนะ แต่แค่ส่ายพอ แค่ส่ายอยู่ในเลนโดยที่ไม่ออกนอกเลนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าพวงมาลัยจะขืนๆนิดหน่อยนะครับ ต่างกันกับระบบ LDA เนี่ยถ้า L เปิด LDA อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปิด LKC เนี่ย ผมเนี่ยสามารถที่จะ เนี่ยโยกซ้ายโยกขวาเพื่อจะไอเดียได้เลยนะครับ เนี่ยถึงจะไม่ออกนอกเลนนะครับ แต่ถ้าเปิด LDA อย่างเดียวเนี่ยผมก็จะเบี่ยงไปเบี่ยงมาได้นะครับ โดยที่รถไม่ออกนอกเลน แต่ถ้าเกิด LKC เนี่ยถ้าผมจะเบี่ยงเบี่ยงวูบวูบวูบอย่างเงี้ยมันจะฝืนๆนิดๆเลยนะ มันจะฝืนๆนิดๆนะครับ อาระบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยในเรื่องการขับขี่ทางไกลนะครับ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เสริมมาด้วยเอ่อเรียกเรียกว่าได้เรื่องความปลอดภัยเข้ามาด้วยนะครับผมอ่าลองลองทดลองใช้งานดูได้นะครับ ระบบระบบ LKC นะครับผมอ่า LKC อย่างเงี้ยถ้าผมจะเบี่ยงนะ ผมจะเบี่ยงนิดหน่อยเนี่ยมันฝืนแล้วเนี่ยนะฝืนแล้วยังไม่ได้จะออกนอกเลนเลย แต่ถ้าเกิดว่าเปิดถ้าไม่ได้เปิดระบบ LKC แล้วเปิดระบบ LDA อย่างเดียวเนี่ย ผมจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้เลยสบายๆนะครับ สบายๆยกเว้นว่าจะออกนอกเลนจริงๆนั่นแหละมันถึงจะเตือนแล้วก็ดึงกลับมาให้อัตโนมัตินะครับผม